ลูกดาวขนาดนี้กำลังดีนะเพื่อนนะ เราถามคนขับก่อน เขาอยากได้ไวไหม เพราะว่าตอนนี้เร่งเครื่องเยอะด้วยนะ คอยบอกเขาดิ จริงก็ต้องตั้งหนวดใหม่นะเพื่อนยังไม่ได้ตั้งให้เขาเลยเนี่ย <laughs> เอาเขาจะแทงกลางวะ เออขนาดนี้กำลังดี ไม่รู้จะมีปัญหาอะไรไหมเพื่อนๆครับ คอยดูไปนะ น่าจะหลายตอนอยู่นะ คลิปนี้นะ ผมควรไปปรับปรุงตรงไหนเพื่อนๆก็เม้นบอกผมด้วยนะเพื่อนนะ ผมยินดีรับคำติชม ผมจะได้เอามาพัฒนาให้มันดีขึ้นนะ เรื่องประสบการณ์นี่ สู้คนที่เขาขับทุกวันไม่ได้นะเพื่อนนะผมอ่ะ สู้คนที่เขาอยู่รถกับอยู่รถทุกวันไม่ได้นะอย่างภาคกลางอ่ะนะ มีงานเกี่ยว ทุกวันเนาะ ของเราปีละครั้งอีก บางอย่างผมก็คำหาเอานะบางอย่าง ปัญหาปัญหาที่มันเกิด เพราะเราประสบการณ์น้อยนะ ผมถึงชอบทำคลิปแบบ แนวว่าประมาณแนวแบบ ชอบ แต่ว่าแนะนำหรือว่าอะไรล่ะ เออสำหรับมือใหม่นะเพื่อนนะ เพราะผมมือใหม่ๆผมก็เริ่มจากการดูคลิปดูอะไรเขานี่แหละแล้วเอามาทำรถตัวเองนะ ปัญหาที่เจอในการดูคลิปสำหรับรถเกี่ยวเวลารถมีปัญหาแล้วว่าเวลาเขาซ่อมบำรุงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถ่ายให้ดูนะเพื่อนนะ ผมก็เลยมีแนวคิดที่จะทำคลิป ประมาณนี้นะเพื่อนนะ วิธีการซ่อมวิธีการแก้ปัญหานะ ผมก็จะผมจะพยายามถ่าย ถ่ายไว้หมดนะนะถ่ายให้ลงดูหมดนะ แต่บางบางบางครั้งผมก็เป็นคนผมต้องเป็นคนทำเองนะเพื่อนมันก็ไม่มีคนถ่ายนะ บางช่วงมันก็ขาดขาดหายไปนะช่วงนี้การซ่อมบำรุงการแก้ปัญหาต่างๆ ที่ผมถ่ายไว้นี่มันก็เก็บไว้ดูตอน อนาคตด้วยนะเพื่อนนะ เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาการของเรานะ อนาคตสิบยี่สิบปีนะลูกหลานมาเปิดดูนะครับว่าเราเริ่มจากอย่างนี้ไปนะ มันก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนนะถ่ายคลิปลงไว้เนี่ย เพราะว่ามันคลิปมันอยู่ใน YouTube มันไม่ได้หายไปไหนนะเพื่อน อยู่ชั่วลูกชั่วหลานนั่นแหละ เราจะได้คุยได้เลยนะเวลาเราแก่ตัวไปนะ ว่าเราเริ่มต้นมายังไงนะ จริงๆมันต้องเอาฝั่ง ฝั่งขากรรไกร ไว้ด้านนู้นนั่นเพื่อน คนขับสงสัยยังหลงคูโบต้าอยู่มั้ง ฝั่งขากรรไกรฝั่งสายพานน่ะเพื่อนมันต้องอยู่ฝั่งนู้นนะ ต้องจับงานอีกทางหนึ่งอะ ก็เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนไปนะ เรื่องการเกี่ยวการอะไรเนี่ยผมจะไม่ค่อยไป แนะนำอะไรเขามากนะผมอยากให้เขาเรียนรู้ไปเองนะคนขับอะนะ ผมมีหน้าที่ซ่อมอย่างเดียว มีหน้าที่ทำทำรถให้มันถูกใจคนขับอะนะเพื่อนนะ ผมมีหน้าที่แค่นั้นแหละ คอยซ่อมคอยอะไรให้เขานะ อะไรที่ไม่ถูกใจนี่ผมจะทำให้หมดเลยนะ คนขับเขาจะได้ เขาเรียกว่าอะไร เขาจะได้ไม่ไม่เป็นกังวลนะว่ารถเขาจะเสียอย่างงู้นเสียตรงนี้ตรงนี้ไม่ถูกใจเขา คนขับรถถ้าว่ารถมัน รถมันไม่ถูกใจอ่ะเออเหมือนเราไม่ถูกใจเงี้ย มันก็เป็นกังวลนะมันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะ สมมติว่าถ้าช่วงล่างไม่เต็มร้อยเนี่ยคนขับเขาจะระแวงนะเพื่อนนะ มันจะเสียกลางที่โคลนหรือเปล่าเอ้ยอะไรเงี้ย จะได้โกยปลาไหลกันไหมเงี้ย ได้ผมขับเองผมขับไม่ได้นะเพื่อนผมขับไม่เป็นนะ ถ้าผมขับนี่ชนต้นไม้แน่นอนครับ เพราะเคยชนมาแล้วนะ เสียงปากนิ่มดีนะเพื่อนนะ มือใหม่เกี่ยวได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ ให้ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งไปดูแล้ว เดือนเดือนก็น่าจะมีงานแล้วนะงานลงนาปี น่าจะเริ่มมีแล้วแหละ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่นะ เพื่อนๆว่าผมต้องไปปรับปรุงตรงไหนไหม ฝากเม้นบอกมาด้วยนะครับ คนไหนที่อยากเล่นรถเกี่ยวแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะเพื่อนนะ ให้ลองมาอยู่กับผมได้นะ ผมยินดี มีค่าแรงให้ด้วยนะกินอยู่ด้วยกันนี่แหละ คนอยู่กับรถเกี่ยวนี่อดมื้อกินมื้อนั่นเพื่อน กินข้าวไม่ตรงเวลานะ ต้องยอมรับได้ด้วยนะ เอามาอยู่ก็มีค่าแรงให้นะอย่างน้อยก็วันละห้าร้อยเลยยืดพื้นเลย มาลองขับมาลองอะไรก็ได้นะมาลองเช็ครถดูมาดูว่าซ่อมกันยังไงนะ ผมอยู่โคราชนะเพื่อนอำเภอโนนไทย วันไหนที่ผมวันไหนที่ คนขับเข้ามาช่วยงานผมเนี่ยผมจะให้ค่าแรงเขานะหมายถึงมาช่วยงานตอนเช็ครถเช็คอะไรนะ คนขับหรือว่าเด็กรถหรือว่าใครที่มาช่วยนะ ผมก็จะให้เขาวันละสามร้อยนะเพื่อน เพราะว่าเขาก็ต้องก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของเขาด้วยนะ เช็ครถก่อนลงงานนะนะเพื่อนนะ ค่าเกี่ยวว่าคนขับห้าสิบนะในหน้า ในหน้าก็แล้วแต่ตกลงกัน สามสิบสี่สิบห้าสิบก็ว่าไปนะ เด็กรถก็อย่างน้อยก็วันละห้าร้อยแล้วครับ เด็กรถ ก็จะดูความขยันดูความเอาใจใส่อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ให้พิเศษเขาอีกทีนึง อูผมผมจะชอบแบบว่า ให้คนขับเขาอัดจระบีเองนะเพื่อน ปกติก็ต้องมีคนอัดจระบีต่างหากนะ แต่ว่าผมไม่ได้บอกเขานะคนขับ ใครๆก็อยากได้ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆคนที่เช็ครถให้ตอนเช้านะ มาถึงเขาจะได้ลงงานเลย แต่ของผมนี่จะไม่ค่อยมีนะ ของผมจะให้เขาเช็คเองอาจจะระบีเอง ผมก็คอยดูในภาพรวมนะ ก็ต้องมีบทมั้งแหละนะมาอยู่ทีมงานนี้นะทีมงานของผมเนี่ย ผมว่ามันมันดีกว่าเสียนะคนขับ ก็ยอมเสียเวลาหน่อยนะก่อนลงงาน เขาจะได้รู้นะ เผื่ออนาคตเขา ไปมีของเขาเองนะหมายถึงว่าเขาออกไปแล้วไปซื้อรถของเขาเอง เขาจะได้ทำได้ทุกอย่างนะ ไม่ใช่ว่าขับได้อย่างเดียวซ่อมไม่เป็นเลยแบบนี้ผมก็ไม่เอานั้นเพื่อนนะคนแบบนี้ ต่อให้เก่งขนาดไหนผมก็ไม่เอานะ ประเภทว่าไม่ลงที่โคลนเลยแหละ จะนั่งขับอย่างเดียวแบบนี้ ผมไม่เอานะเก่งขนาดไหนก็ไปเถอะ อยู่กับรถเกี่ยวต้องคนลุยๆนะเพื่อน ขับเองอาจจะระบีเอง ส่วนซ่อมบำรุงก็ผมก็จะเป็นคน วิ่งซ่อมบำรุงอยู่แล้วนะ ถ้ามันซ่อมเล็กๆน้อยๆก็อย่างเช่นพวกหัวจรวดพวกใบมีดอะไรอย่างเงี้ยนะพวกขานไก่เงี้ย ปกติคนขับก็ต้องทำเองนะ สำหรับทีมงานผมนะ แต่ถ้าผมมีเวลาผมก็จะเช็คให้นะ ถ้าว่าผมคอยเช็คคอยแก้ปัญหาให้ทุกอย่างเล็กๆน้อยๆ ผมว่ามัน มันไม่เข้าท่านะ คนขับนี่ต้องอย่างน้อยต้องทำเองบ้างนะ ก็คือหลุดจากทีมนี้ไปก็คือไปออกรถเกี่ยวของเองของตัวเองได้เลยนะ เพราะเวลาซ่อมเวลาปรับแต่งอะไรเนี่ยผมจะ ผมพยายามให้พวกเขาทำเองนะ บางอย่างเขาทำไม่ได้เขาก็จะ เขาก็จะบอกนะ